สวัสดีครับอยู่กับบ้านสวนป้ากุลครับผม มื้อนี้พามาเบิ่ง แปลงแปลงไอ้ ดอกไม้หรือแปลงผักนี่
แปลงผักเอาอ่ะ
แปลงผักติ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับนี่อยู่กับ แม่ใหญ่กุลครับ
เอาอัน
เพิ่นปลูกผัก
นี่นี่กะหล่ำดอกออกก็เลยเอาอันบักทั่วอันเขียวปีบักอันผักกาดเขียวปีมาปลูกแทน
อืม มีโถ่
นี่ เอามาแปะแทนนี่ดอกกะหล่ำกะพี่
เออ เบิ่ง ดอกกะหล่ำ ใหญ่คือผู้ปลูกเล่นบ่
อืมดอกกะหล่ำ
มี
จะไปพัดมาเลี้ยงนี่
กะหล่ำดอกติคือดอกกะหล่ำ
กะหล่ำดอก
เขาเวลาเขาเก็บนี่เขาเขา
เขาก็มีดปาดเอา
เขาตัดต้นเลยบ่
เออเขาดึงเลย
เนี่ยต้นมันบ่เอาใบไว้แต่ผัดติ
พัดก็ได้คือกัน
ติ
แต่ว่าเสียวออกเพราะว่ามันหมดอันนี้แล้ว
เบิ่ง แม่นนั่น แม่นแปลงผักหรือแปลงดอกไม้นี่
กัดทั้งแปลงบักพริกก็ยังแบบ
<laughs>
นี่เนาะนี่
ของแท้
อันนี้ก็เสียวออกปลูก อันใดอันใดผลผลิตแล้วก็
ใส่ ป๊อด กะหล่ำดอกปลูกได้กินเสย
ปลูกไปกิน
อืม
บ่ได้เอามีดมานำ
นี่ของแท้
จังซี่เลย
หักปูบูใบมันก็ผัดได้เด้อล่ะ
เออ ก็มีแมงแหน่ปลอดสาร
อืม โหปลอดสาร
นี่ก็สิปลูกไปนะมันนี่เอาอันผักกาดเขียวปี
เออ เบิ่งเพิ่นเอาผักกาดเขียวปีมาบง
มาปลูกให้มันเป็นไป
มาบงมาปงมาปง
อืมมาปลูกอืม
เห็นบ่
ปลูกกะหล่ำบ่ทันได้นี่
เกีย มีผักซี่ลาวก็เกิด
อืมผักชีลาวชีจีน นี่ก็เลยเกิด
พู้นเบิ่ง เบิ่งเพิ่นเฮ็ดดีดีสับ จอกจอก เพิ่นออกอัน บักเสียมใหม่
มันเป็น
ออกเสียมใหม่ ถอยเสียมใหม่ป้ายแดงก็เลยมัน แม่นบ่
โอ้ยมันเจ้าปลายแดง
โอ้บักฮุ่ง
เจ้ามานี่
บักฮุ่งกำลังงามโอ้นั่นปลูกจั่งซั้นติ
เอามาปลูก
เอาดินใส่เลยติ โอ้ดินใส่เลย ขุดขุดลงแล้วบัดนี้ก็
เอาดินใส่
เอาดินถม
เออก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะก็น้ำหยดหยดก็สิมานี่
ปาดถมเลิกเลย เนาะนี่ปลูกน้ำน้ำหยดมันก็ดีจังซี่เด้อล่ะ
แม่น
บ่ต้องไปหดยาก อย่าสับเด้อล่ะสายน้ำหยด
บ่บ่สิบดอกโอ้บ่สับบ่สิบดอกเพิ่นน่ะ อันนี้ล่ะปลูกอันหมู่นี้มันเป็นกอใหญ่แหน่อยู่เดะ
เห็นบ่ โอ้กอใหญ่เลยติ เออบงนี่ไปก่อน โอ้เฮงซั่นติ
อืม
น้ำหยดลงหั่นบัดนี้
น้ำหยดลง
มันกอใหญ่ปานใดนี่
โอ้ยกอพี่แล้วมันหมู่เขาต้มจืดแหม
ติ
เออผักกาดเขียวปีแหม
อืม ใส่กะละมังมาเลยว่ะ
อืม นี่เดี๋ยวเขาก็ปลูกเป็น นี่ไป
เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อน หมู่กะหล่ำดอกเพิ่น
เป็นลำดอก
เทิงดอกไม้เทิงผักอยู่น้ำกันเบ้ย ได้สุเนียว เอาสุเนียวเลย เออ เทิงบักพริกเทิงผัก เอาเฮ็ดว่า คลองหนึ่งสายน้ำหยดคลองหนึ่งนี่ ปลูกได้เห็นได้กินสุเนียวเลย เบิ่งเพิ่นหมู่นี่กำลังห่อ หมู่นี่กำลังห่อครับกะหล่ำดอกเพิ่น นี่ ผักบัวผักซีจีนผักซีลาวมีหมดครับ มีนกำลังห่อครับกำลังห่อ นี่หมู่นี่กำลังห่อ ปลูกได้กินเสยครับนี่ ไอเดียเด้อครับเบิ่งไว้เป็นไอเดียเลยนี่ครับปลูกมันสุแนวเลย ปลูกแม่นสุแนวในคลองเดียวครับนี่ ทั้งกล้วยทั้งดอกไม้ทั้งผัก เพราะว่าสายน้ำหยดเส้นหนึ่งนี่โอ้ปลูกดีตัวครับปลูกดีสายน้ำหยดเพราะว่า มันบ่ได้หดน้ำ โอ้นี่กำลังห่อครับกำลังห่อ นี่หมู่นี่กำลังห่อ ปีกล้วย โอ้ยป่วยป่วยกระแทงนอครับนี่ กำลังแทงนอเลย สองนอสามนอทั้งบุญ เบิ่ง คลองน้ำหยดเพิ่นเด้อ มีสุอันสุแนวบักฮุ่งบักพริกบักเขีย ผักบัว เฮ้ยอันนี้ดอกยางงามเลย นี่ ดอกนี่ ได้กินเสยปูได้กินเสยว่ะ ของแท้อีหลีว่ะ ดอกกำลังงามเลยว่ะ พี่มาเบิ่งคลองพี่ครับพี่น้อง อันนี้ดอกไม้หลายกว่า เบิ่งเบิ่งจักกากาในหยังเนี่ยครับพุ่น มีแต่ในผักเด้ครับนั่นปลูกนั่น จะว่ากาในหยังเนี่ยพุ่นขึ้นซึบลึบเลยพุ่น โอ้อันนี้ต้นกระเจี๊ยบอันในมันโลนมันเกิด นี่เบิ่ง จะว่ากาในหยังเนี่ย ขึ้นซึบลึบเลยพุ่นทางพุ่นกระปองพุ่น เอามันปานนี้แหละสายน้ำหยดอันนึงให้มันได้ ให้มันกินหมดซุแนว เกษตรขี้คร้านครับ เป็นหยังคือว่าขี้คร้านขี้คร้านรดน้ำเด้ เอาสายน้ำหยดเส้นเดียวยาวอาลาดปลูกแม่นซุแนวเลย ให้มันได้กินซุอย่าง ดอกไม้ก็ได้ไหว้พระ ผักก็ได้กิน บักพริกก็ได้เก็บ เบิ่งนี้ขวมมาพี่ก่อน ขวมเบิ่งทางพี่เพิ่นก่อน เบิ่งเบิ่งเบิ่งผักอีตูเพิ่น เบิ่งแปลงผักอีตูเพิ่นเด้อครับนี่ นี่โถ บักพริกกำลังเป็นหน่วยเลย นี่บักม่วง ม่วงเบาไต้ครับม่วงเบาไต้นี่ กำลังเป็นดอก กำลังเป็นช่อดอก แม่กุลม่วงเบาไต้เจ้าสิได้กินหน่วยบัดนี้ล่ะ กำลังเป็นช่อดอก พี่หน่วยบักพริกอากลากเลย เบิ่งพี่ป่าบักพริกสายน้ำหยด ป่าผักสายน้ำหยด ของแท้ เบิ่ง บักเขือต้นเดียวกินหมดปีนี่โอ้เพี้ยไฟลง เพี้ยไฟลง บ่เป็นหยัง เราปลูกกิน บ่ได้ซีเรียส เบิ่งผักบัวเพิ่นหมู่นี่ ใหญ่แล้วบักพริกกะดกผักบัวก็งาม นี่โถ เกษตรสายน้ำหยด เบิ่งผักชีจีนเพิ่น งามคักอื้อปุ๋ยฝุ่นฝุ่นขิงงัว พี่ครับ กินบ่ทันครับกินบ่ทัน เบิ่งโลด ผักอีตูไทยนี่ครับเบิ่ง กินบ่ทันครับออกดอกแล้ว เบิ่งพุ่น อันนี้ บักพริกครับบักพริก เบิ่ง ซึบลึบอยู่พุ่นเทิงบักหน่วยแดงหน่วยขาว